ทำหน้าไง
Oh my god!
โอ้โหดูหน้าเด็กมีความสุขนะโอ้โหดูโอ้โหสลบไปแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหสลบไปแล้วมินินต้นกล้วย ยังไงอยู่ตรงไหน โอ้นี่หางไดโนเสาร์นะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะโอ้โห
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆมินินสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับ โอ้โหนิวดูท่าสวัสดีนะโอ้โหมินินเรียนออนไลน์เบื่อไหมครับ เบ
เบื่อมากที่สุดในโลกเลยครับ
ื่อใช่ไหมเรียนออนไลน์มาทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้เดี๋ยวพ่อมีเกมให้เล่นสนุกสนุกเอาไหมครับให้มินินเขาหาชิ้นส่วนไดโนเสาร์นะหนึ่งตัวมันมี3ชิ้นนะ เดี๋ยวพ่อเอาไปแอบซ่อนไปแล้ว
มินินฟินเฟอ
และให้มินินเขามาหานะว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะนี่
ร์
Okay.
ไงแผนที่นะนี่พ่ออุตส่าห์ทำไว้นะเป็นแผนที่ ภายในบ้านเนี่ยไม่รู้มินินเขาจะดูออกหรือเปล่านะอามินินรับแผนที่ไป อย่าเพิ่งมานี่ก่อนมานี่ก่อนหน้าตาไดโนเสาร์แบบนี้นะเพื่อนๆนี่แบบนี้เลยนะนี่เป็นไดโนเสาร์พันคอยาวนะนี่มี3ชิ้นส่วนนะ
Oh my
เป็นไงมินินเป็นไงไหนไหนทำหน้าไง
god! Oh my god!
โอ้โหดูหน้าเด็กมีความสุขนะโอ้โหดูโอ้โหสลบไปแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหสลบไปแล้วโอ้โหไหนมินินพาเพื่อนไปดูที่จุดที่1มันคืออะไร
มันคือต้นไม้
ไหน มันคือต้นอะไรอะตรงนั้นอะลองดูซิสังเกตดีๆเป็นต้นอะไร
มันคือต้นนู้น
ต้นอะไรไหนไหนดูนี่ต้นอะไรลองดูดีๆใบแบบนี้ต้นอะไรเนี่ยนี่พ่อวาดแบบสุดความสามารถเลยนะ
ต้นกล้วย
ต้นกล้วยถูกต้องเฮ้ยบ้านเรามีต้นกล้วยหรือเปล่า
ตรงนู้น
ไหน พาเพื่อนๆไปดูหน่อยมินินเขาบุกป่าฝ่าดงนะไปดงต้นไม้แล้ว
มันต้องออกไปข้างนอก
ต้นกล้วยมันอยู่ในบ้านเรานี่ใช่ไหม ไหนไปดูสิจำได้เปล่ามันอยู่ตรงไหนนี่นะมินินเขาเดินไปแล้วนะ นี่ไงต้นกล้วยมินินต้นกล้วย ยังไงอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนเอาหาดูดีๆนะ นี่พ่อแอบเห็นแล้วนะเนี่ยว่ามันอยู่ตรงไหนนะโอ้กลมกลืนกลมกลืน เห็นหรือยังเห็นหรือยังดูดีๆนี่มินินเขาหาใหญ่เลยนะ โอ้หาใหญ่หาใหญ่ นี่เพื่อนๆเห็นยังเห็นยัง เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเขาจะเห็นหรือเปล่า ไหนเห็นแล้วเหรอไหน ไหนเข้าไปหยิบให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว
Okay.
อ๋อนี่นะโอ้เจอแล้ว นี่นะได้
เลยครับ
ส่วนหัวไดโนเสาร์แล้วนะครับทำไมครับทำไมครับ โอ้ไดโนเสาร์กัดนิ้วโอ้ยโดนนิ้วโดนกัดโดนกัดโดนกัดมินินเขาได้ส่วนหัวไดโนเสาร์นะหูคอยาวมาก ต่อไปเป็นส่วนที่2มินินทำไมครับ
อันใหญ่มากจะเอาซ่อนไว้ตรงไหนได้
อ๋อนี่เป็นส่วนตัวนะของไดโนเสาร์อยู่ตรงไหนส่วนที่2อยู่ไหนลองดูสิ นี่มันทำไมอ่ะมีทำไม
อยู่ตรงที่มีหมาและมีจักร
เป็นจักรยานใช่ไหมหรือรถมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าฮะพ่อวาดเหมือนมากเลยนะเนี่ยฮะ ดูดิว่ามินินจะหาเจอหรือเปล่า โอ้โหนี่เหมือนจะรู้แล้วยังไง ไหนไป เอาเหมือนเลยใช่ไหมโอ้โหพ่อวาดเหมือนเลยใช่ไหม โอ้โห ยังไง อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นายบอกแล้วว่าอันใหญ่มากจะเอา
อันใหญ่มากซ่อนตรงไหนอ่ะอยู่บนในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ตัวดำมา แต่ว่าพ่อปิดบ้านได้
นี่หมาถั่วดำมาคอยเชียร์อยู่นะ ยังไงมินินหาเจอหรือเปล่า
อยู่ตรง
อันนี้
แน่นอน
อ๋อเจอแล้วเหรอโอ้โหง่ายมากอันนี้ง่ายมากโอ้โหมินินบอกเจอง่ายมากลำตัวนะนี่ตอนนี้
โอ๊ยช่วยถือให้หน่อยหนักมาก
ได้ลำตัวไดโนเสาร์นะโอ้โหตัวใหญ่ตัวหนักมากนะอันนี้นะ ไหนส่วนที่3อยู่ตรงไหนแผนที่ให้เพื่อนๆดู นี่มันคืออะไรมินิลองดูที่มันคืออะไร
ที่แข
นี่แขวนอะไร
วนเสื้อ
เขาเรียกราวตากผ้าใช่ไหม ใช่ปะไหนไปดูซิเฮ้ยตรงนี้มีอะไรนี่ตรงนิ้วโป้งมินิเนี่ยคืออะไร เนี่ยตรงนิ้วโป้งเนี่ยตรงเนี้ยคืออะไรอ่ะ
บอกป่ะ
บ่อปลาใช่ไหม
นี่เราถึงตรงนี้แล้วก็ต้องเดิน
ใช่ มินิบอกว่าตอนนี้เราถึงบ่อปลาแล้วนะนี่เพื่อนๆนี่ บ่อปลาของมินินเขานะครับ แล้วยังไงอ่ะ ฮะส่วนหางเนี่ยเสาอยู่ไหนเฮ้ยมานี่ราวตากผ้าไม่มีเสื้อผ้าเลยอ่ะแล้วมันจะอยู่ตรงไหนอ่ะเนี่ยฮะ มินินงงแล้วมินินงงแล้ว หาเจอหรือเปล่าหาเจอหรือเปล่าเอ้ย อะไรเนี่ยอะไรมันแขวนอยู่นะฮะ เจอโอ้โห เก่งมากโอ้โหเนี่ยเรียบร้อยนะครบแล้ว3อันนะครับ
ครับ
อะไรครับอะไรครับ โอ้นี่หางไดโนเสาร์นะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกนะโอ้โหดีใจดีใจ ไหนพี่ยินครบแล้วใช่ไหม เราไปประกอบให้เพื่อนๆดูดีกว่าว่ามันใช่ไดโนเสาร์จริงหรือเปล่าไหนมินิน ประกอบให้เพื่อนๆดูโอ้ยคอหักคอหักโอ้โหคอหักได้อะตัวเนี้ย ติดหางก่อนติดหางก่อนเฮ้ยมันทางหัวไม่ใช่ หางมันต้องอยู่ส่วนหางสิไม่ใช่อยู่ทางหัว
ฉันเป็นเครื่องดูดฝุ่นไดโนเสาร์
อ๋อเป็นเครื่องไดโนเสาร์เครื่องดูดฝุ่นเนาะโอ้โหนี่จินตนาการเหลือล้ำนะครับโอ้โหดู
ไม่ใช่มันคือหาง
มันคือหางนะนี่ครับมีดินต่อส่วนหางแล้วเหลือตอนนี้เหลือส่วนหัวนะ โอ้โหยังไงยังไงยังไง ยังไงได้หรือเปล่านี่นะต้องใช้ทักษะนิดนึงนะครับ เรียบร้อยนะเพื่อนๆนี่ไดโนเสาร์ของมินินนะเป็นไดโนเสาร์คอยาวนะ
ฉันจะกินมา
Okay.
เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆกับเกมหาชิ้นส่วนไดโนเสาร์ของมินินนะเพื่อนๆคนไหนเรียนออนไลน์แล้วก็แบบรู้สึกเบื่อก็ลองเอามาเล่นได้นะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามในช่องมินินฟินเฟอร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มินด้วยค่ะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้มินินขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับบ๊ายบายโอ้ยไดโนเสาร์มากินแล้วโอ้ยไดโนเสาร์มากินโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ากินอย่ากินอย่ากิน
มินินฟินเฟอร์
Thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.